คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เอสก็มีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่าตัวเลขของปู่สมิงพรายนะคะท่านผู้ชมให้โชคนะคะส่งมาให้เอสสามงวดติดนะคะตัวเลขก็เข้าทั้งสามงวดนะคะท่านผู้ชมวันนี้เอสก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะตามเอสมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เห็นว่าตัวเลขของคุณพี่เข้าดีค่ะวันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อค่ะเพราะว่าโอ้ยงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้นำเสนอเลยค่ะเสียดายมากๆเลยค่ะตัวเลขจากปู่สมิงพรายใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับ ก็ไม่เป็นไร ครับผม
อ๋อค่ะเดี๋ยวแอดขออนุอนุญาตเรียกว่าปู่เนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ปู่ค่ะเรียกอาจารย์ปู่ดีกว่าค่ะค่ะแอดเห็นว่าตัวเลขของอาจารย์ปู่เข้าดีค่ะก็ส่งมาให้แอดสามงวดใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะสามงวดแต่ว่าแอดก็พลาดเองค่ะเพราะว่าแอดไม่ได้นำเสนอค่ะอาจารย์
ปู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้ยตัวเลข
แบ่งปัน
ตัวเลขของอาจารย์ปู่แม่นมากเลยค่ะ
ก็ ก็กะว่าจะให้ช่องละออง จะให้สักสองช่อง
ค่ะอาจารย์
ให้ให้ประจำคิดว่าให้ประจำ
โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ปู่
คน มีอยู่ช่องหนึ่งมาประจำก็มีนำโชคมหาเฮงจะมามาถึงบ้าน
โอ
มาประจำ
้
จะถ่ายสดไลฟ์สด
ค่ะอาจารย์ปู่อยู่ที่ไหนคะอาจารย์
บางบาง ก็อยู่รัฐสุรินทร์นี่แหละ
อยู่สุรินทร์ใช่ไหม
แต่ไม่ค่อยมีคนรู้
อำเภออะไรคะอาจารย์โอ้ยถ้าแอดโชคดีเดี๋ยวแอดไปหาค่ะอาจารย์
อ่ะ ก็ไม่แน่บอกไม่ถูกอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะ
อ๋อ
มันมีมันมีเข้ามีหลุดก็ธรรมดาถ้าเป็นหวยถ้าเป็นหวยคำนวณ
ค่ะ
ถ้าเป็นหวยคำนวณก็ประจำหลักก็มีปีนี้ปีหกสี่ก็หลักร้อยหลุดสามครั้ง
อ๋อค่ะอาจารย์
หลักร้อยหลุดไปสามครั้ง
อ๋อ
บางทีก็ปู่สมิงพรายให้มั่งบางทีก็ไปขอแม่ตะเคียนมั่งไปตามวัดไปแล้วแต่นะ <laughs> แล้วแต่
อ๋อค่ะ
ไม่แน่นอน
จ้า ก็เห็นว่าแม่นมากเลยค่ะ
งวดนี้งวดนี้ไม่แน่งวดนี้เอองวดที่แล้วก็งวดที่แล้วก็ อ่าวันหวยออกก็ไปที่สังขะ
โอ้ไปสังขะ อ๋อ ใกล้ๆบ้านแอดนั่นแหละ
ไปไปสังขะไปบ้านชื่อบ้านอะไรบ้านโดงหรือบ้านโตงนี่แหละบ้านโตงน้อย
บ้านตรงน้อย ตรงไหนเนาะแอดก็ยังไม่เคยไปค่ะ
บ้านโตงน้อยอำเภอสังขะ
อ๋อ บ้านตรงน้อยอำเภอสังขะ
ครับ
ไปเอาตัวเลขใช่ไหมคะ
งวดนี้ก็ ครับ งวดนี้ก็งวดนี้ก็
อ๋อ
ไม่รู้วันไหนจะได้ไป ก็ก็บอกไปแล้ว
ค่ะอาจารย์ อ๋อ คือเป็นเป็น
งวดที่แล้ววันหวยออกก็ได้เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้า
บ้านตรงบ้านตรงน้อยได้เจ็ดสองเก้า
โอ้ยแม่นมากเลยค่ะอาจารย์
ก็มี งวดที่แล้วพม่าถูกเยอะ
อ๋อ ค่ะพ
ถูกถูกเยอะมากเลยเพราะว่ามันหวยหวยตัวเดียวหวยปู่สมิงพรายมาตั้งแต่ อ่ามาตั้งแต่วัน ขึ้นปีใหม่ได้สามวันละมั่งพวกเด็กก็จะไปกรุงเทพก็มารดน้ำมนต์ สะเดาะเคราะห์อะไรก็ปู่สมิงพรายมา
ค่ะ
ปู่สมิงพรายมา ไม่ได้ขอหวย
ค่ะ
แต่ท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมมีแต่คนผอมๆเหมือนผีดาดาเลย
อืม <laughs>
เอาสมุดมาสิลูก
อ๋อ
เอา ก็เอามาปุ๊บท่านก็เขียนให้ตัวเดียว
ค่ะ
ห้าสองเก้าตัวเดียวเอาไปรวยกันว่าอย่างนั้น
โอ้ยแม่นมากเลยค่ะ
ถูกเยอะมากถูกเยอะมากเลย
ค่ะ
ถูกเยอะงวดที่แล้วถูกเยอะ คนที่
อ๋อ
ช่อง YouTube ที่มาถ่ายก็เป็นช่องเล็กๆคนดูไม่กี่คนไม่กี่ร้อยคน งวดนี้ว่าจะไป คิดว่าจะไปอยากจะไปนะ คิดว่าจะไปบ้านขยองอยู่
โอ้ยมาวัดเรือล่มเลยค่ะอาจารย์
แต่ไม่รู้วันไหน แต่ไม่รู้วันไหนนะ
อ๋อ ถ้าถ้ามา
ถ้าได้ไป
ค่ะบอกเอ็ดด้วยนะคะ
ถ้าได้ไปเดี๋ยว ถ้าได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะ
อ่างวดนี้มีศูนย์ หนึ่งกุมภาหกห้ามีศูนย์สองหก
สามตัวเนาะปู่เนาะ
สามตัว
ศูนย์ สองหก ค่ะ
แล้วก็ศูนย์สามหก
ศูนย์
เหมือนกันหมดนะ
สามหกค่ะ
เลขวิ่ง เลขวิ่งบนมีสามตัวแต่จับจับศูนย์ตัวเดียวมีศูนย์สองสี่
วิ่ง
เลขหลักร้อย
อ๋อ อันนี้ให้เขียนว่าเลขหลักร้อยใช่ไหมคะ
หลักร้อย
หลักร้อย
ศูนย์สองสี่
หลักร้อย เดี๋ยวแอดเขียนแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ
แต่งวดแต่แต่ <laughs> ปีนี้ปีหกห้า เพิ่งจะออก
ศูนย์
สามงวดนี้หลุดไปแล้วนะงวดที่แล้วหลักร้อยไม่เข้า
สองสี่ ค่ะ
ให้หลักร้อยไปสามห้าเจ็ด
อ๋อ ค่ะ
หลุดไปแล้ว แต่ปีสี่หกนะหลุดแค่สามงวดเองหนึ่งปีเต็มหลุดสามงวด
ค่ะ อ๋อ ก็ถือว่าเดินดีมากเลยเนาะปู่เนาะ
เดินดี
ค่ะ เดินดีมากเลยค่ะ
คิดว่าเดินดี หลุดสามงวด
ค่ะ หลักร้อยจะมีศูนย์สองสี่นะคะปู่
งวดนี้ ครับ
ค่ะ
เอาล่าง
และสองตัวบนล่ะคะปู่
สองตัวบนก็ สลับตัวกันมีสามมีสามตัวอยู่ในนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ ก็ตัดเอาเนาะปู่เนาะเดี๋ยว
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ตัดเอามีศูนย์สองสองหก
ครับครับ
แล้วก็สามหก ศูนย์สามเนาะปู่เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เขาตัดเองเนาะ ถ้าตัดไปตัดมาก็หลายตัวเกิน <laughs> ค่ะปู่
ตัดตัดเองตัด ตัดตัดเล่นเอง
ทีนี้
ก็ล่าง
ล่างเนาะปู่เนาะ
ล่างเก้าสาม
ล่าง อย่าเสียงดังนะ เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
หกสาม
หกสาม
หกสี่
หกสี่
มีแค่นี้
ค่ะ ก็ถือว่าตัวเลขของอาจารย์ปู่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าถ้าพูดถึงวิ่งก็ ส่วนมากมันถ้าเยอะไปอันนี้อันนี้จับ จับให้แล้ว ถ้าผิดก็ผิดไปเลย
ค่ะ อ๋อ เลขล่าง
ถ้าผิดก็ผิดไปเลย
ค่ะ เลขล่างใช่ไหมคะ ต้อง ต้องกลับด้วยไหมคะอาจารย์
ส่วนมากมันจะไม่ค่อยกลับนะแต่กลับ ด้วยละดี
อ๋อ
เผื่อ
กลับเผื่อๆเนาะอาจารย์ปู่เนาะ
เผื่อเผื่อแล้วแล้วแต่แล้วแต่
ค่ะ
เอฟ ซี นะ
อ๋อ
ว่า แล้วแต่ดวงใครดวงมันของนี้อันนี้วัดดวงกันคือ
ค่ะ
คือถ้าดวงดีก็ถูก
ค่ะ
ซื้อถูก ถ้าไม่มีดวงเลยก็
ไม่
เขียนให้ตรงๆก็ไม่ถูกไม่ซื้อ
ไม่ ไม่ถูกไม่ซื้อเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เหมือนอย่างที่แอดก็อาจารย์ปู่ก็ส่งมาให้เนาะ
มันไปอย่างนั้น
แต่ว่าแอดก็ไม่ได้ซื้อตามค่ะ ก็เลยไม่โชคดีค่ะ
ครับ ก็ก็ขึ้นอยู่กับดวงหลาน
ค่ะ
ที่มาจากกรุงเทพคนที่คนที่มาเอาไปนั้นไม่ถูก
อ๋อ
ไม่ซื้อเขาบอกว่าซื้อ เขาให้ครึ่งไม่เอาก็ไปอย่างนั้นดวงตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มันมันมันก็มีผิดมีถูกนะ แต่ว่าก็ให้จะให้ประจำให้ประจำ
อ๋อ อ๋อ
จะให้ทุกงวด
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ปู่มากค่ะค่ะ
จะให้ลงทุกงวด ถ้าพูดถึงว่าถ้าหวยหลายตัว มันมันเข้าทุกงวดแต่ว่ามันเยอะใครจะไปซื้อ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบกว่าตัวถูกทุกงวด
ค่ะ
มันเยอะเกิน
อืม ค่ะอาจารย์
ไม่เอา เอาตัวเดียว
อ๋อ
งวดที่แล้วให้เก้าหลักหน่วย
ค่ะ อ๋อเก้าหลักหน่วย
เข้าครับเข้าเก้า
เข้าเก้าเนาะเพราะว่า
วันนี้หก ถ้าตัวเดียวมีหกหลักหน่วย
หกอยู่หลักหน่วยเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวแอดจะเขียน
หกอยู่หลักหน่วย
หกอยู่หลักหน่วยหก
อันนี้ อันนี้เป็นหวยคำนวณ
อยู
มันก็มี่ ส่วนมากมันจะ ถูกเยอะกว่าผิด
หลักหน่วยค่ะ
ครับมันถูกเยอะกว่าผิด
แล้วเลขล่างเน้นตัวไหนบ้างคะอาจารย์
ก็มี ก็มีล่างงวดนี้มี เก้าสามเก้าสี่ ก็นี้ตัวตัวสี่ตัวนี้มีตัวเน้นเลยที่เขียนให้ตัวให้ตัวเน้นเลย
อ๋อเน้นทุก
สี่ตัวนี้
อ๋อเน้นทุกตัวใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
สี่ตัวนี้คือเน้นเลย
ค่ะ
จะยัง งวดงวดก่อนสามสิบธันวานั้นไม่ไม่เข้านะบนไม่เข้ามา
อ๋อ
สามตัวไม่เข้า
ค่ะแต่ว่าเห็นสามสิบธันวาเห็นเข้า เห็นเข้าสามหกกับหกแปดไม่ใช่บ่อาจารย์ปู่
ใช่ใช่มันมันเข้าอยู่ล่างไง
อ๋อเข้าล่างเนาะ
<laughs> มันไม่เข้าบน
อ๋อ
<laughs> มันมาถูกอ่าหกแปดข้างบนแต่หวยมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อสลับที่กันเนาะ
มันสลับที่กัน
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ไม่เราก็ซื้อซื้อบนซื้อล่างเลยแหละอาจารย์จะได้กันผิดพลาดเนาะ
ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงนะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์อ๋อ
แล้วแต่ดวง ก็ลองก็ลองลองดูงวดงวดนี้เผื่อไม่มันก็ไม่แน่
ค่ะ อืม งวดนี้มั่นใจไหมคะอาจารย์
ก็ เหมือนเดิม หวยสูตรหวยที่ทำก็มั่นใจ
อ๋อมั่นใจเนาะเพราะว่า
มั่นใจ
คือ เลขของอาจารย์เข้ามากี่งวดแล้วคะอาจารย์
ก็ งวดสามห้าก็ให้งวดสามห้าก็ศูนย์สามห้าออกสามห้า
อ๋อค่ะ
งวดที่ออกสามห้า
ค่ะอาจารย์
งวดก่อนนู้นก็ถูก
ค่ะ
มันมันเดินมามันเดินมันเดินตรงมาสามสามสี่งวดแล้ว
คือเข้าติดติดมาสามสี่งวดแล้วใช่ไหมคะ
เข้าเข้า ครับครับมันเข้าติดติดสามสี่งวดแล้ว
อ๋อค่ะ
แต่ว่านอกนั้นก็มีตัวกลับมั่ง
ค่ะ อืม
ตัวกลับมั่งโต๊ดมั่ง มันไม่ตรง
ค่ะ อ๋อ
แต่ก็ยังดีว่ามันเข้า
ค่ะอาจารย์
แล้วแล้วแต่ดวง
ค่ะ
สลับ
งวดนี้ก็ได้นำเสนอช่องละออง channel เป็นงวดแรกของอาจารย์เนาะที่แอดได้ลงช่องละอองนะคะอาจารย์
งวดแรก ครับเป็น ครับครับเป็นงวดแรก
ค่ะเลขก็มีเข้ามีหลุดทุกที่ทุกสำนักนั่นแหละค่ะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้อาจารย์อวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะอาจารย์จะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ
ขอให้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ที่ดูที่ดูก่อนไปแล้วของปู่สมิงพราย
ค่ะ
ขอให้โชคดีกันทุกคนขอให้รวยขอให้เฮง ขอให้ทำมาค้าขึ้น
ค่ะ สาธ
ปู่ไมุ่มีอะไร
ค่ะอาจารย์
ให้ไปอย่างนั้น ไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
ให้เฉยๆไม่ได้ซื้อ
อ๋อ ปู่ไม่ได้ซื้อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ซื้อยาสิบอะไรก็ว่าไปไม่ต้องซื้อเยอะ
ค่ะ ก็ซื้อตามกำลังที่ซื้อไหวเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้า ถ้ามีทุนก็ถ้ามีทุนก็อย่างว่า
ค่ะ
พวกที่มีทุนก็ได้เยอะ
ค่ะอาจารย์
YouTube งวดนี้ ช่องที่มาถ่ายทำนั้นงวดนี้ <laughs> งวดนี้รวย
อ๋อ
ถูก ถูกทั้งสองตัวถูกทั้งลอตเตอรี่ ห้าสองเก้า
โอ้ยเสียดายนะอาจารย์นะ
<laughs> ถูก แต่ว่าหาซื้อยากนะ
มี ไปทำกี่ช่องคะอาจารย์
ก็มีช่องเดียวที่มาประจำช่องเล็กๆ
อ๋อ ค่ะ เพิ่งเปิดช่องใหม่เนาะ
มาช่องเดียว ครับ
อ๋อ ค่ะ นี่แหละงวดแรกของอาจารย์ปู่ก็อยู่นำเสนอที่ช่องละอองก็ขอให้เลขของอาจารย์ปู่เข้าปังปังรวยรวยดังทั่วโลกไปเลยค่ะ
นั่นแหละขอ ขอขอให้เข้าขอให้เข้าขอให้สมพร
ค่ะขอให้เข้าค่ะ ถ้าเข้าก็ดังแน่ๆค่ะอาจารย์
ครับเพราะว่า
ค่ะ
ช่องละออง นานแล้ว คนดูเยอะ
ค่ะอาจารย์
คนติดตามเยอะ
ค่ะ คนติดตามก็ประมาณสองแสนกว่าค่ะ
นั่นแหละเยอะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละอาจารย์
จะผิดจะถูกก็ก็ไปเรื่อยๆงาน
ค่ะ นี้แอดจะขออนุญาตเอารูปของอาจารย์ปู่ นำเสนอหน้าปกนะคะอาจารย์
ครับครับได้เลยได้
ค่ะเอฟ ซีจะได้รู้จักอาจารย์เนาะ
รู้จัก ทางนู้นถ้าเห็นรูปรู้เลย
อ๋อค่ะ
อ่าทาง
เดี๋ยว
อ่า ทางพม่าลาว
อ๋อ ค่ะอาจารย์ปู่
ทาง หลายประเทศ
ค่ะ
ที่รู้จักเคยรักษาเคยรักษา
นั่นแหละจะได้ดังๆเลยค่ะอาจารย์ <laughs>
ถ้าเห็นก็รู้รู้เลยแต่งวดที่แล้วพม่าถูกเยอะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ที่
ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์ปู่มากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ปู่ให้จะให้จะให้ทุกงวด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ